มันควรจะก้าวต่อไป เดินทางต่อไปให้จังหวัดขอนแก่นมันเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งกว่านี้ครับมาเปลี่ยนจังหวัดขอนแก่นน้ำกันครับ ฝากวัฒนาช่างเหลาไว้ เว้าไปจนสิโลกละแม่ว่าท่านได้บอกเบอร์เจ้าของอยู่ตายแล้ว เอาวัฒนาช่างเหลาเบอร์ เบอร์ เบอร์ ขอบคุณครับ
ตบมือดังๆวัฒนาช่างเหลาคนรุ่นใหม่คิดก้าวหน้า ภาษาพี่น้องมาแล้วเอาชูมือขึ้นไปครับ เออ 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 ขอบคุณมากๆครับปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งก็ไม่ทำกำลังใจตัวเองให้กำลังใจทีมงานดาวดินคำเรียนให้กำลังใจทีมวัฒนาช่างเหลาวันนี้อ้าวยกขึ้นหน่อยครับยกขึ้นหน่อยกล้องดักแทนนะครับโบกธงเลยนะครับ เออ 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 เปลี่ยนพร้อมกันไหมครับ เป็นเบอร์อะไร เบอร์อะไร เบอร์อะไร
ป้ายด้วยบัวชัวโบกเลยนะคะสวยงามมากค่ะค่ะ เบอร์1ค่ะ เอานะคะ โอเคค่ะ เบอร์ โอ้สวยงามมากกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องเรานะคะวันนี้ที่มานั่งรอว่าที่ท่านนายกอบจของเราเบอร์1นะคะค่ะขอบคุณครับรับไมค์ต่อ
สมาชิกท่านใดอยากถ่ายรูปเซลฟี่นะครับเตรียมได้เลยครับขอเสียงเพลงบรรเลงหน่อยนะครับเพลงเปิดเบาๆเปิดเลยนะครับนะครับเซลฟี่ได้ฝากกดไลค์กดแชร์ขอพี่น้อง10 ตำบลอำเภอหนองเรือ เดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพนะครับจากใจทีมงานวัฒนาช่างเหลาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับ
เซลฟี่ได้นะคะใครอยากเซลฟี่เดินเข้ามาข้างหน้าเลยนะคะ กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องเราวันนี้มาทั้งหมด150 หมู่บ้านนะคะ10 ตำบลนะคะต้องเลือกนายกอบจเบอร์1นะคะเข้าไปเป็นนายกอบจคนใหม่ให้ได้นะคะฝาก ด้วยนะคะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นที่รักทุกคน เลือกตั้งนายกอบจเทื่อนี้ขอโอกาสให้ตั้มวัฒนาช่างเหลาให้ได้เป็นนายกอบจต่อไปนะครับ เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่พี่น้องขอนแก่นเฮาแม่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เลือกนายกคนใหม่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เลือกนายกคนใหม่เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่ขอโอกาสให้วัฒนาแน่ให้ได้เป็นนายกนำแน่อีพ่ออีแม่เลือกนายกคนใหม่สวัสดีพี่น้องชาวขอนแก่นเร็วกันแน่สิกล้ามาวัฒนาช่างเหลามา